สวัสดีค่ะ FC หลังจากที่ ฉัน ได้ดำเนินการรีโนเวทห้องน้ำใหม่ ห้องน้ำเก่าอะ จากห้องน้ำเก่ามาเป็นห้องน้ำใหม่ วันนี้ ก็ได้เวลาที่จะ มาสรุป ทั้งค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เวลาที่ทำไป นะ ก็ห้องน้ำเก่าเราเนี่ยมันเป็น พื้นที่สร้างมาประมาณ 20 กว่าปี แล้วก็ พื้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นคราบน้ำซึ่งไม่สามารถที่จะ ใช้อะไรล้างออกได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนี้ก็จะเป็นที่ วางอ่างอาบน้ำ ซึ่งตอนหลังก็อ่างอาบน้ำก็รั่วใช้การไม่ได้ เราก็เลย รื้อออกนะคะ เราก็ได้ดำเนินการทำมาประมาณ เกือบ10 วันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา แจกแจงกันนะคะ มาสรุปกันนะคะว่า ในการที่เราทำห้องน้ำรีโนเวทห้องน้ำเนี่ย เราได้ เสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะให้ดู ประสิทธิภาพของชักโครกนะ ชักโครกเราก็มีโช้คด้วย ค่ะ ก็มีระบบน้ำน้อย 3 ลิตร น้ำมาก 6 ลิตรนะคะ ก็แล้วแต่อันนี้หนัก อันนี้หนัก อันนี้เบา ค่าชักโครกก็อยู่ที่ 7,700 บาท รวมทั้ง คือราคานี้ ทาง ห้างก็ส่งช่างมาติดตั้งให้ แต่ว่าสายน้ำฉีดเนี่ยเรา สายน้ำที่จะใช้สำหรับฉีดแล้วก็สายน้ำดีอะไรเนี่ยเราซื้อมาต่างหาก นะแล้วก็ ไอ้กระดาษที่ใส่กระดาษทิชชู่นี่เราก็ซื้อมาต่างหากแล้วก็แต่ว่าช่างอ่ะเขาติดให้แต่เขาก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายในการติด นะคะอันนี้คือชุดชักโครก นะแล้วก็ นี่ก็เป็นชุดเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้านะคะ ชุดเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านี่ เราต้องให้ช่างของเราติดเอง นะคะแต่ช่างที่มาปูกระเบื้องที่มารื้อแล้วก็ ปูกระเบื้องเนี่ยแหละเป็นคนติดให้ นะคะชุดนี้ เคาน์เตอร์พร้อมกระจกนี่ชุดนี้มันอยู่ที่ ชุดอ่างล้างหน้านี่คือ 5,390 บาท นะแล้วก็ชุดชักโครก 7,700 ชุดอ่างล้างหน้า 5,390 แล้วเราก็ มาดูชุด shower ชุด shower นี่นะ ชุด shower นี่ไม่รวม ไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องทำน้ำอุ่นซึ่งเป็นของเก่าของเดิมของเรานะคะ ชุด shower อยู่ที่ 6,640 บาท อันนี้ทางห้างได้ส่งช่างมาติดตั้งให้ แต่ไม่รวมกับ ที่วางสบู่นะคะ อันนี้ราคาแยกต่างหากรวมทั้งค่าติดตั้งด้วย แยกต่างหากนะคะ แล้วก็มาที่แขวนผ้า ก็เป็นสแตนเลสนะคะ ที่แขวนผ้านี่ก็ อยู่ที่ 1,180 บาทอันนี้ช่างของเราเป็นคนติดเอง นะ เราก็มาดู ค่าเหมาค่าแรงช่างนะคะ ค่าแรงช่างที่จะมาที่มารื้อของเก่านะคะแล้วก็มาติดตั้ง มาทำพื้นมาทำติดกระเบื้องพื้นติดกระเบื้องฝาแล้วก็ติดประตูชุดประตูนี้ก่อนนะ ชุดประตูนี้ ชุดประตู 3,574 บาทนะคะ ชุดประตูทั้งกรอบเลยทั้งประตูทั้งกรอบเพราะเป็นพังทั้งประตูและก็กรอบประตูด้วย แล้วก็รวมทั้งชุดติดตั้ง ชุดพวกมือจับทั้งสองแถบเลย อันนี้เราใช้แบบนี้เพราะว่าที่ประตูเราพังเพราะเราไปใช้ ลูกบิด แล้วก็มีปัญหานะคะเราก็เลย มาใช้แบบนี้แทน ชุดประตูก็ 3,574 บาทนะคะ แล้วก็ เราจะมาดูพวกอุปกรณ์นะพวก สายน้ำดีพวกเบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆเนี่ยรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 3,820 บาท นะแล้วก็ที่กระดาษที่แขวนกระดาษทิชชู่นี่เราก็ซื้อมาต่างหาก นะแล้วก็ที่ใส่สบู่เราก็ซื้อมาต่างหากนี่ก็647 บาท ค่าติดตั้งจุดละ200 บาท นะคะ แล้วก็ จะมีพวก ระบบประปา ที่เดินใหม่ อยู่ข้างหลังเลยอยู่นอกห้องเลยเนี่ยระบบประปา แล้วก็ ปูนต่างๆเนี่ย มีซื้อปูนเพิ่มก็ประมาณ752 บาท นะคะ ทีนี้ เราก็ให้ดูกัน แล้วก็ พื้นนะคะกระเบื้องพื้นเนี่ยกระเบื้องพื้นเราใช้ปอร์ตแลนด์ กระเบื้องพื้นนี่เฉพาะค่ากระเบื้องอย่างเดียวนะ 3,764 บาท นะคะแล้วก็กระเบื้องฝา ทั้งฝาที่กั้น ฟันส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะคะแล้วก็กระเบื้อง ที่ติด ฝาเนี่ยค่ะมันจะมีกระเบื้องอันนี้เราใช้มวลเบานะคะมวลเบาก่อขึ้นมาแล้วก็เอากระเบื้องฝามาติด ก็กระเบื้องฝา กับอิฐมวลเบานี่ก็รวมกันแล้ว 3,146 บาท น่าจะหมดแล้วนะ ก็ คือยอดที่เราใช้ทั้งสิ้นเลยที่เราหมดไปกับการรีโนเวทห้องน้ำใหม่ของเราเนี่ย เป็นเงินที่ฉันคิดมาแล้วนะนี่ฉันคิดให้ฉันให้ดูนะ FC ก็คือ 6,000 นี่ไม่ใช่ขอโทษนะคะ 64,040 บาท นะคะก็อันนี้ก็เป็น guideline ให้กับFC นะคะที่คิดที่จะทำ รีโนเวทห้องน้ำใหม่ แต่ก็เนื่องจากว่า ห้องน้ำของฉันเนี่ยมันเป็นห้องน้ำแบบโบราณนะคะมันเป็นห้องน้ำที่เรามีพื้นที่กว้าง ช่างยังบ่นเลยว่ากว้างพอๆกับห้องนอนเลย นะคะก็มันก็เลยต้องใช้ อุปกรณ์ในการทำค่อนข้างสูงหน่อย นะคะเราก็มีระบบประปาระบบประปานี่อยู่นอกห้องหมดเลย นะ ก็ อันนี้ก็เอามาเป็น guideline ให้แก่เพื่อนๆแล้วระบบไฟนะคะระบบไฟก็เป็นยังไฟก็ยังเป็นของเดิมนะ <laughs> ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนระบบไฟกับ ระบบไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นน่ะฉันต้องขยับเครื่องทำน้ำอุ่นขึ้นไปแหละ อันนี้ก็เอามาให้ FC ได้ดูเป็น guideline นะคะเป็นตัวอย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ